ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินข้ามถนนไป โอ้ สวยเหมือนในทีวีเลยอ่ะ <laughs> พาตัวเล็กมาด้วย นั่งรถเมล์ไปกับแม่ทุก ทุกคนวันนี้เราก็ไป นั่งรถเมล์ไป Starbucks เจ้าแรกของโลกนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปลองนั่งรถเมล์ด้วยกันนะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ป้ายรถเมล์นะคะ ที่ให้นั่งรอรถเมล์นี่ มีที่นั่งรอ มีรถเมล์ ยืนรอรถเมล์หลบลมหนาว ใช่ไหมครับ นี่ เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วง ของที่นี่ใบไม้เปลี่ยนสี ของซีแอตเทิลเนี่ย อากาศก็จะหนาวเย็นมาก กดเพื่อที่จะข้ามถนนนะคะ นี้เราก็มายืนรอรถเมล์ สาย 3 หรือ 4 นะคะ ก็จะมีป้ายบอกด้วยว่า สายไหนมาบ้าง 3 4 193 302 303 ตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมัน นี่เป็น Seattle University วันนี้ก็เป็นวัน Thanksgiving นะคะของคนอเมริกานะคะ ใครที่แบบว่ามาทำงานที่อเมริกาเนี่ย ก็จะได้หยุด วันนี้ วันนี้ถือเป็นวันหยุดของทุกคนในอเมริกา
ใช่แม่ใช่ใช่ ก็มีหน่อไม้เรียนเรียนด้วย
เขาก็จะหยุดไปเที่ยวหยุดไปอะไรเทศกาลเขาก็จะมีแบบ
ไป
ลดราคาขายของลดราคา แล้วก็มี Black Friday พรุ่งนี
แม่เคย้แต่พรุ่งนี้
ใช่
แบบ
ในห้างอ่ะ
แบบ แบบแบบใหญ่
ของก็จะลดราคาหมดเลย
ใหญ่ ใหญ่ตัวนี้ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ของในห้างลดราคาทุกอย่าง
ใช่ไม่ใช่
วันนี้อาคินก็เลยจะไปไหนครับ
ไป
ไปห้างเนาะ ไปซื้อ
ไป ไปสู่
ของเล่นใช่ไหม
เขาเรียนอะไรแม่
ใหญ่ของเล่นในห้างไง
เขา
ลดราคาใช่ไหมครับ
เรียนอะไรแม่
ให้ใครซื้ออ่ะ ให้ใครซื้อให้อ่ะ
ให้ป๊าซื้อให้
ป๊าป๊าซื้ออ๋อ
ใช่
เนาะ
ใช่
ให้ป๊าป๊าซื้อ People people 6 ดอล ไปไหน นี่นะคะ รถเมล์ของ ในเมืองซีแอตเทิลนะคะ สาย 4นะทุกคน นี่มีเด็กนั่งรถเมล์ครั้งแรก ตอนนี้เราก็นั่งรถเมล์กันไปเที่ยว ในเมืองนะคะ แต่ก็คือต้องเตรียมเงินให้พร้อมตอนขึ้นเครื่องก็หยอดที่กล่องข้างหน้าคนขับ
ครั้งนี้เป็นการเที่ยวแบบนั่งรถเมล์หรือบัสในอเมริกาครั้งแรกนะคะ ที่เที่ยวที่เราจะไปคือ Pike Place Market ตลาดปลาของคนที่นี่ ซึ่งจะมีร้านรวงต่างๆข้างทางมากมาย Pike Place Market ก่อตั้งขึ้นในปี 1907 100 ปีก่อน ซึ่งเป็นช่วงที่เกิดภาวะเงินเฟ้ออย่างหนัก ขณะที่ราคาหัวหอมใหญ่แพงขึ้น 10 เท่า คนเดือดร้อนกันมาก นายกเทศมนตรีของซีแอตเทิลในขณะนั้น คือโทมัส เรเวล จึงมีความคิดริเริ่มขึ้นมาว่าควรจะตั้งตลาดเพื่อให้เกษตรกรและชาวประมงนำผลไม้มาขายบริโภคโดยตรง พร้อมทั้งกล่าวอย่างมั่นใจว่าตลาดนี้จะนำประโยชน์มหาศาลแก่ลูกหลานของเมืองนี้
ที่ นี่ ถ่ายดูบรรยากาศ Farmer Market นะคะ
ตลาดแห่งนี้จะยังคงอยู่
นี่ วันนี้ขนาดเป็นวันหยุดนะทุกคน คนก็ยัง แบบไม่แน่นเลยอะ อากาศดีมากเลยทุกคน ท้องฟ้า สดใสมากอะ นี่นะคะจะเป็นตลาดปลา ข้างหน้า ข้างๆก็จะเป็นร้าน Starbucks นี่
ประวัติของวันขอบคุณพระเจ้า วันขอบคุณพระเจ้าเริ่มต้นขึ้นเมื่อเกือบ 400 ปีมาแล้ว มีคณะนักจาริกแสวงบุญที่เรียกกันว่าพวกพิลกริม นิกายศาสนาบริสุทธิ์เดินทางจากอังกฤษ โดยเรือเมย์ฟลาเวอร์มาตั้งถิ่นฐานในบริเวณเมือง แต่ในตอนแรกนั้นวันขอบคุณพระเจ้า ไม่ได้เป็นวันหยุดที่มีการฉลองกันทั่วประเทศ จนกระทั่งนางซาร่า โจเซฟา เฮล บรรณาธิการนิตยสารสตรี รณรงค์ต่อรัฐสภาสหรัฐ จนในปี พ.ศ. 2406 ประธานาธิบดีลินคอล์นเลยประกาศให้วันขอบคุณพระเจ้าเป็นวันหยุดทั่วประเทศ สืบเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ โดยหน่วยงานรัฐบาลจะปิดทำการทั้งในวันพฤหัสและวันศุกร์ที่ 4 ของเดือนพฤศจิกายน และกว่าจะไปเปิดทำการอีกครั้งก็ในวันจันทร์ถัดมา ทำให้สมาชิกในครอบครัวที่แยกย้ายกันออกไปอยู่ตามมลรัฐต่างๆ ก็มักพยายามเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านกัน ทำให้ช่วงวันขอบคุณพระเจ้านี้มีคนเดินทางกันแน่นขนัดที่สุดในรอบปี
อาคินเอานม low fat อ่ะ
อ๋อโอเค
Organic low fat milk อะ
Organic low fat milk ฮอลสัน
อาคินกินอะไรคะลูก กิน milk low fat เหรอ คินอยากกิน milk low fat เหรอ ในสตาร์บัคเนาะ หนู น่ารักจังเลย <laughs> มี glaze โดนัทนะ นี่ กินเลยครับ แล้วก็มี hot chocolate แล้วก็ iced latte
วันนี้ก็เป็นวันที่เราได้กลับมาใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวเราจริงๆ ที่มีลูกและครอบครัว มันคือการสร้างประสบการณ์ดีๆในชีวิตที่ต้องมาลอง เพราะการใช้ชีวิตคือการทดลองหาประสบการณ์ที่แปลกใหม่ไปเรื่อยๆ ชีวิตของทุกคนไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเรียนรู้ ทดลอง เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆ และเพราะการท่องเที่ยวคือความหลงใหลของเราในตอนนี้ มันคือการ set up ชีวิตใหม่ของตัวเองไปพร้อมๆกับลูกชายตัวน้อย ที่จะต้องเรียนรู้กันไปจนเขาโต และสำหรับเรามันคือการ set up ชีวิตที่ง่าย บางคนมีลูกแล้วจะ set up ตัวเองยาก แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนมุมมอง คุณจะรู้ว่าโลกนี้มันกว้าง มีอะไรรอเราอยู่ข้างหน้าอีกเยอะเลย และนี่คือ Affprospers
เป็นรูป เงือก Coffee Tea Spice
โอ้ยัง มีรูปโลโก้แรกเลย
นี่โลโก้รูปแรกเป็นรูปนางเงือกค่ะทุกคนดูดิ
ไม่มีนมด้วยลูก
โอ้โห มี นี่
อันนี้คือเป็น museum ไปแล้ว
เป็น museum ต้องมาถ่ายรูปนะทุกคนนะ สาขาแรกของโลกนะทุกคน แต่เรามาวันที่ ร้านปิดนะคะ ร้านปิดนะ วันนี้เป็นวัน Thanksgiving นี่ เราก็จะเก็บบรรยากาศรอบๆ ให้เพื่อนๆได้ดูว่า Thanksgiving ฝรั่งเขามาทำอะไรกัน นี่ Starbucks ที่แรกของโลกนะคะ วันนี้มาเขาก็ดันปิดซะงั้นน่ะ ดูสิ ไม่เป็นใจให้เราเลย เนี่ย ตรงนี้เป็นใบไม้เปลี่ยนสีอะทุกคนดูดิ นี้นะคะ เริ่มจากว่าเป็นวัน Thanksgiving นะคะ แล้วร้านแต่ละร้านก็จะหยุดกันแบบทุกร้านเลย แม้แต่ Target ก็ยังหยุดนะคะ เราก็เลยไม่ได้เก็บภาพ ในร้านมานะคะ หากเพื่อนที่ชอบเรื่องเที่ยวเหมือนกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่องแอปไว้นะคะ
แล้วเรา
Central Library, Federal Building, Washington State Ferries, Pullman Dock,
ได้เป็น แผ่นๆมานะ คะ
Kitsap Fast Ferry,
นี่
King County Water Taxi, Pullman Dock.
รถ เราก็นั่งอยู่บนรถเมล์สาย3นั่งกลับห้องแล้ว นั่งกลับโรงแรมนะคะทุกคน เด็กเขาไม่คิดเงินนะคะ อุ่นๆใช่ไหมลูก อยู่ในรถแล้วเป็นไงครับ อุ่นไหม อุ่นไหม อุ่นเนาะ อุ่นเนาะ นี่ข้อดีของรถเมล์ที่อเมริกานะคะ คือให้รถเข็นแม่ขึ้นรถเมล์ได้ด้วยอ่ะทุกคน คือดีมากอ่ะ แบบเด็กเด็กเล็กที่นั่งรถเข็นมา ขึ้นมารถเมล์สบายเลยอ่ะ แล้วก็ลงเขามีเหมือนเป็นถาดให้รถเข็นขึ้นลงด้วยอ่ะ ดีมากเลยอ่ะ จากรถเมล์แล้วนะทุกคนข้ามไป ฟู้ดมาร์ทนะ นี่รออยู่ เพราะว่าเรากดอันนี้แล้ว กดข้ามถนนก่อน นี่ดูไฟเป็นรูปมือ เป็นรูปมือคือห้ามข้ามนะลูก
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ <laughs> จะมาดูกันว่าในฟู้ดมาร์ทมีอะไรขายบ้างด้วยนะทุกคน ในวันที่ร้านอื่นปิดมีแต่ฟู้ดมาร์ทที่เปิดนะคะ เต็มเลยขนมเต็มเลยขนมปัง น้ำดื่มกาแฟ โอ้เซเว่นของเราดีกว่านะเนี่ย นี่เป็นตู้ไอศครีมนะ อันนี้เป็นของ โฮสเตส โหยี่ห้อโฮสเตสทั้งชั้นเลยเนี่ย คัพเค้กครับ ใช่ <laughs> ช่วยส่งหน้าดูเลยคนเนี้ย หากเพื่อนที่ชอบเรื่องเที่ยวเหมือนกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่องแจ๊บไว้นะคะ คลิปหน้า